ครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงพาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพระธุดงค์ตาทิพย์เนาะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมานี่ของเพิ่นอุ้ยครับผมเกือบแตก3โตให้มา256 256แต่ว่าเลขมันออก246เนาะครับผมเนาะแต่ว่าถือว่าเลข2ตัวเพิ่นเข้าครับเพราะว่าอีกคลิปหนึ่งที่ช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้เพิ่นไปติดตามมาได้เป็น049เพราะว่าหลายคนหลายท่านก็จะฮู้จักกันอยู่แล้วครับผมว่าเลขกับเลขเก้ากับเลข6นี่เป็นเลขตัวเดียวชุดเดียวกันเนาะมื้อนี้พอเที่ยงบ่พลาดครับผมพาพี่พาน้องเดินทางมาขอโชคขอลาภกับพระอาจารย์ตาทิพย์หรือว่าพระธุดงค์ตาทิพย์เนาะครับผมเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นขึ้นไปภูมาล่ะครับผมได้ตัวเลข3ตัวเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้อง แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็กราบทักทายสบายดีเนาะครับผมเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสตาร์ด้า channel ครับผมไปครับท่านผู้ชมว่าหลายอย่าห่างเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันว่า พระธุดงค์ตาทิพย์เพิ่นใส่เลขตัวใดเด็ดๆไปแบ่งปันให้พี่น้องเป็นงวดของวันที่1กรกฎาคม2568แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้ที่แบ่งปันตัวเลขเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องทั้งช่องสตาร์ด้า channel เนาะครับผมเนาะไปครับว่าหลายอย่าห่างไปเบิ่งไปชมนำกันครับว่าเป็นเลขตัวใดชุดใด3ตัวสิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากพระอาจารย์เองเนาะครับผมเนาะ บ่แน่ครับ อาจจะไปถูกใจของคนบางคนก็ได้แต่ว่าท่านใดบ่ถูกใจก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะเอาใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel นำในเด้อครับผม
ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรแล้วก็เจริญธรรม ทาง FC ช่องเบาที่ Channel
ครับผม
ตอนนี้ก็ว่าต้นงวดก็ได้มาลง อีก
ครับ
ก็ได้ขึ้นเขาแล้วเมื่อวาน ขึ้นไปได้ไปพัก
อืม อื
แล้วก็
ม
ได้นิมิตก็คือ เสียงคือเก่าคือตอนงวดเมื่อกี้ว่าคลิปแรกวันที่17เนาะจะมาถ่าย
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็พอดีข้าได้เดินทาง
โอ้
ก็เลยได้แล้วเมื่อคืนก็เลย
อ๋อ
คิดฮอดทางช่องคิดฮอด FC นำ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ
สิได้ แก้มือ
แก่มือเนาะโอ้ขนแตกสะเลยเลยปู่พระอาจารย์ โอ้ย คลิปแรก256มันออก246พลิกไปแต้มหนึ่งเกือบเข่า3ตัว
ก็จอบเอาว่าให้แตกทั้งล่างทั้งบนในใจ
ครับ
แต่รู้สึกว่าคลิปของพระธุดงค์ตาทิพย์นี่สองงวดแล้ว มันมาเอาเลขที่ให้เลขล่างไปแปะเบิด เห็นบ่ให้ 26มี4เขามาแทรกอีก
อืมครับ อืม
4 9ต้องกลับขางสุดก้อนนะให้62เนาะออก
ครับ
92ที่ว่าให้เลขล่างไป
ไอคลิปนั้นก็ ลืมเว้าเลยเนาะพระอาจารย์ว่าไอ้งวดก่อน
แต่พระธุดงค์นี่สิได้ คลิปเลขนี่สิได้เลขหลักร้อยสองงวด
แม่นบ่ สังเกตเบิ่งว่าหลักร้อย งวดก่อนนั่นอีหยังก็พระอาจารย์
3
ผมจำบ่ได้ฮะ3อีหยังนี่สักอย่างหนึ่งเลย
ว่าปูว่า3หลักร้อยงวดบางหันก็ มามั่นใจโตสุดท้ายนั่นคลิปที่ 3มาหลักร้อยศูนย์บ่โต
ครับ
ที่เพิ่นเว้าจนสะเทือนเบิด แต่เพิ่นมากระซิบนั่นแม่นแห้งเลย
อืม ครับ
ตัวเลขคลิปแรก
อืม
ที่ได้ไป <coughs> ขึ้นไปเทิงภูเทิงเขาแล้ว ได้แล้วละ
อืม
ญาติโยมเอ้ย การอนุโมทนาบุญที่มีโยม โอนปัจจัยมาถวาย พระธุดงค์ตาทิพย์ก็อนุโมทนาหลายๆเพราะว่าปู่ได้ไปซอยงานศพแล้วก็ได้มาขึ้นเขาขึ้นล่ะ ก็ เลขที่ ปู่ได้ขึ้นไปถึงเขาเมื่อคืนคือเลข
เป็น
8
เลขที่ไอ้นี่ขึ้นเขานี่ได้ยิน ได้นิมิตฝันหรือว่านี่
บ่คือเก่าคือคลิปแรกที่ลงไป
เพิ่นมาบอกว่าครับอาจารย์
แม่น
อืม เพิ่นมาบอกเสียงเป็นไม่ยิ่งหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายคนเก่ามากระซิบทางหูเขาเอิ้นว่าไพ่กระซิบ
ผู้ชาย
ตอนใดเฮาบ่ค่อยเชื่อปานใดมันสิออกอีหลีบ่กระซิบสองงวดน่ะ
อ๋อ
แต่เฮามาเอาไอ้โต้นิมิตฝันที่
อืม
สะเทือนถึงแผ่นดินน่ะเฮามักแห้งบัดนี้
อ๋อ
<coughs> ที่ไปถ่ายอยู่องค์จักรพรรดิน่ะนะ
อ๋อ
ที่ตอนนั้น
ครับ
ที่มั่นใจ
ก็เป็นเพิ่นมากระซิบบอกบ่ได้นิมิตฝันเนาะ
บ่คันขึ้นไปเอามันเป็นเพิ่งทำ
อ๋อ เป็นอยู่ไสครับอาจารย์
อยู่ทั้งผู้มองที่ไปถ่ายคลิป นั่นนะทั้งผู้ทั้ง
ผู้ไอ
ติดชายแดนเลยนะขึ้นไปเทิง
้ ติดชายแดนไอ้ที่งวดที่ผ่านมาแม่นบ่
แม่น
อ๋อไปนอนอยู่นั่นเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นไปพักแล้วก็อธิษฐานก็เลยกลับมาเมื่อเช้า
อ๋อ ครับ
ก็โทรหาเจ้า
อื
ก็ต้องมาถ่ายที่นี่ยันเจ้าลำบาก
ม บ่ลำบากครับอาจารย์ผมไปได้เบิดสุหม่อง
ได้วิวงามบ่
ขอให้ได้แบบได้เลขเด็ดๆขอให้บอกครับอาจารย์สิอยู่เลิกผมก็สิหมุนปลาไปดอก
อ่ะเลขที่กระซิบเขียนให้เบิ่ง
ครับครับผม
801
นี่บอกพระอาจารย์ว่าเลขบ่งาม
แม่
อื
ว่าเลข
ม
สิ มีอันอีกบ่เมื่อกี้เห็นโยมโทรมาโอ้อาจารย์อ่านว่า
อื
801
ม
เลขท้าย2ตัวงวดนี้เพิ่นให้27
โอ้หายมาเลยแมันบ่ครับนี่
แน่
โอ้
ง่ายๆเลยบ่ต้องตีปัญหายากเลย
ให้27
27ถึงสิปิดได้แปลอีกบ่เนาะไอ้มันสิเข้า3งวดนี้มันสิเกี่ยวของกับเลข27มันใส่จังไดแต่ว่า งวดนี้กระซิบแบบสองขางเลย
อ๋อ
สองหู เขาก็ตั้งใจฟังเอาเลขกระซิบนี่แหละ
อืม
ว่าอยากให้มันแม่นจัก บ่ต้องมีขึ้นมีลงหรือตัดหน้าตัดหลังอย่างซี่นะ
บ่ต้องพลิกพุ่นพลิกพี่แม่นบ่พระอาจารย์
แม่น
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะจะสิเอางวดนี้ล่ะพระอาจารย์ แต่ว่าที่นี่บอกที่พระอาจารย์โทรบอกกับผมว่าเลขบ่งาม
นี่แหละ
ตั้งแต่เช้าคือ 801แม่นบ่
แม่น แม่น
แต่เฮาบ่มัก01เฮาก็เอา81ไปที่พระอาจารย์
แม่นคันว่า80 81สิคือ01สิออกบ่เนาะคิดในใจกับ ที่ได้ยินอยู่
อืม
ว่าบ่จังไดก็บอกตามที่เพิ่นบอกมานะเฮาอย่าไปเปลี่ยนเลขเพิ่นกระซิบมาจังซี่ก็เฮาก็ต้องเว้าไปจังซี่
ครับ เดี๋ยวผิดเพิ่นอีกได้พระอาจารย์
แม่นในใจเฮาก็ต้องเว้าตามสามโตจังซี่เลย แล้วก็ท้าย2ตัวนี่ก็คือ27มาบอกมาอย่างสี่
ทุกๆคลิปที่สองงวดที่ผ่านมานี่คลิปแรกนี่สิได้แค่เลข3ตัวเม็ดเดียวเด้
แม่น
แต่ว่างวดนี้แปลก เพิ่นมาบอก
ไอ้ตอนนั้นนั่นที่เพิ่นตามไปทุกแห่งเลยเพราะว่าเฮามักสวดคาถามหาจักรพรรดิ ที่อยู่ปราสาทตัวนั้นคลิปแรกวันที่ 17
อ๋อปราสาทอยู่ทั้งคูขันน้อง
ผู้สิงห์
ผู้สิงห์บ่น่ะ
อันนี้ผู้เชษ
อ๋อแม่น
คนอำเภอกัน
คนละอำเภอ
ก็ได้ซ้ำนี่ คลิปนี้ คือสิบ่หลายตัวดอกเนาะ
ครับ
ก็บ่ตีปัญหาบ่ต้องตีปัญหายาก
ก็จะเป็นงวดที่3ถามว่าของพระอาจารย์นี่ ถือบ่ มันก็เฉียดอยู่เรื่อยเลยนะพระอาจารย์ เฉียดบนเฉียดล่างอยู่บ่เศร้าเนาะนะครับ
บ่คิดว่ามันสิพลิกเด้ จังไดก็ถึก2ตัวคิดในใจจังได๋4 9ก็มา มันขึ้นเป็น46เป็นไดเลย พยายามบังคับแล้วแต่บังเอิญมามื้อนั้นมันธุระไปงานศพนะมันก็เลยวุ่นวาย
อ๋อมื้อสุดท้ายแล้วนะ FC เบิ่งกระถาผมจดหอดเที่ยงหอดบ่ายเพื่อได้พระอาจารย์
มันบ่มีเวลาสมาธิคันมาจังซี่เฮาเฝ้าจนมือออก
โอ้แสดงว่างวดที่แล้วนี่มื้อสุดท้าย
เดินทางนำ
เดินทางไปงานศพนำ
แม่น มันก็เลยพลังมันอ่อนบ่คิดในใจแต่เฮามั่นใจแห้งโพด
ครับ มั่นใจแห้งโพดเนาะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าผิดได้พระอาจารย์49 46
โอ้ยอย่าสิเว้าซอยพระธุดงค์ตาทิพย์เฮาก็ยอมรับว่ามันผิดนั่นล่ะ
ก็มันผิดอยู่
แต่งวดนี้สิบ่ให้ผิด สิพยายาม ช่วยเนื้ออันนี้ล่ะแผ่บุญกุศลไปแหละดึงไว้ให้ได้ อยากสงสาร FC นำนะ
บ่ได้เชื่อพระอาจารย์ออกหน้าออกตานะกับในคลิปก็เว้าอยู่ ว่าอย่าลืม6กับ9เด้อพี่น้องเอ้ย มันพลิกให้จนได้ไหม
บ่อยากให้ว่าจังซั่นว่าเลขเข้าย้อนพลิกหัวนะเฮาอยากให้มันตรง
ขนาดให้ตรงๆลางคนก็ยังซื้อบ่ถึงเนาะพระอาจารย์เนาะผิดก็ยอมรับว่าผิดเอา <laughs> เอางวดนี้เอาใหม่เนาะพระอาจารย์เนาะ
เอาใหม่ให้เป็นแนวทางเด้อโยมเอ้ยพิจารณาเบิ่งว่ามันเข้ากับ
เอาเลขที่เจ้าของ
คอยเบิ่งแล้วก็ เบิ่งไปเป็นวิทยาทาน เบิ่งเบาที่หัวเราะก็มีความสุขแล้วคลิปแต่ละคลิป
บ่แม่นว่าเลขของพระอาจารย์นี่ผมลงไปนี่เจ้าซื้อตัวนี้เด้อออกแท้ 100% บ่ได้ว่าเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ตัวเลขทุกตัว พระอาจารย์เราก็บ่ฮู้
ให้เป็นแนวทาง
ว่ามัน อาจารย์เราก็บ่ได้ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่เราได้ยินเสียงมากระซิบแบบนี้
แม่น
ก็เว้าสู่กันฟัง
ก็อยากให้เป็นแนวทางนะได้ยินมากก็เลยอยากบอกเห็นว่าได้ยินปุ๊บโทรบอกปั๊บเลยเลย
ครับผม
เอามันเป็นจังสีนำเขาอยากซอยเหลือญาติโยม FC เพิ่น
ครับเอานะครับนี่เป็นตัวเลขของ งวดวันที่
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพระธุดงค์ตาทิพย์เนาะครับผมเนาะประจำของงวดวันที่16กรกฎาคม 2568 3 ตัวบน 801 801 2 ตัวล่าง 27 ครับผม พอเที่ยงเองก็เพิ่งได้คลิปแรกเนาะครับผมเนาะก็หวังว่า FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ จะมีโชคมีดวงกับพระอาจารย์ หรือว่าพระธุดงค์ตาทิพย์081ซื้อไว้ขอให้ถือ3ตัวตรงๆ 27 ให้ถือจังๆเนาะครับผมเนาะอ้าวสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนจากกันพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยขาดซอยขายพอได้แน่เมืองแต่เขาเจ้าขายของเจ้าของไรไม่ว่าในวัยอยู่ล่องบูซาไปใส่เบิ่งครับผมสีพึ่งน้องช้าง ผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมท่านใดอยากได้ เดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับ เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา